นายอุดม ราศี เกษตรอำเภอภูผาม่าน มอบหมายให้นายจักรพงษ์ มานะดี นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ ลงพื้นที่ติดตามและสร้างขวัญกำลังใจให้แก่สมาชิกกลุ่มแปลงใหญ่พืชผัก ณ แปลงเกษตรกร นายทรงคาน จันมา เกษตรกรบ้านสองคอน หมู่ 3 ตำบลนาฝาย อำเภอภูผาม่าน จังหวัดขอนแก่น ในพื้นที่ทำการเกษตรพืชผักจำนวน 5 ไร่ ในการผลิตผักเช่น กะหล่ำปลี ผักกาด มะเขือ และแตงร้าน และได้ให้คำแนะนำในการกำจัดและป้องกันศัตรูพืชในแปลงผักตามหลักวิชาการ โดยมีการประยุกต์การใช้เทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการผลผลิต เช่น จะปลูกพืชที่มีกลิ่นฉุน เช่น ดาวเรือง โหระพา ตะไคร้หอม รอบแปลง ในกรณีที่มีการระบาดของแมลง ซึ่งไม่ทำลายสภาพแวดล้อม และไม่เป็นพิษต่อผู้บริโภคอีกด้วย